ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับหนุ่มอีสานบ้านเฮา และกะแม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเนาะ กับบรรยากาศช่วงเช้าเนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
ครับผม อยู่ป่าบ้านเจ้าของเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ โคกเลาะบ้านพี่น้องครับ เข้ามากับพ้อเลยพี่น้องครับ เป็นไข่ครับผม ไข่หยังแม่น้องขวัญ
ว่าเป็นไข่เห็ดระโงก ว่าแม่น
ไข่เหลืองพี่น้อง ไข่เหลือง
ไข่เหลือง
เห็ดหำพานพี่น้องมา เกิดเป็นยุมเลยครับผม ลุ้นนำกันครับผม สวยๆงามๆ เบิ่ง โอ้ย ยังเป็นยุมครับผม
อันแล่นใส่ว่าซั่นว่า
แม่นครับ
ว่าเป็นไข่เห็ดระโงก ไข่เหลือง
เอาไปก้อยพี่น้อง ไปก้อยไปปิ้งเนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
แซ่บๆเลยพี่น้อง ตำแจ่ว
เห็ดอันนี้แหละ
เกิดเป็นยุม แม่น หม่องเดียวพอแกงครับผม พอปิ้ง <laughs> พุ่น หลายดอกอยู่ครับ
หลายอยู่ได้
ทางหลังอีกแม่น้องขวัญ ทางหลังอีกนะ อีกยุมหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องนะ โอ้ย เบิ่ง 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 เหลืองอะฮะ เห็ดไข่เหลือง ให้ดอกกันนะฮะ หลายดอกอยู่เลยเนาะ
อ่อนๆอยู่
แม่นครับ
หัวของปีเพิ่น
สีเหลืองงามเนาะ เอา จังได้กะลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ สิหมานบ่ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม เอา อีกสามจูมครับผม สามจูมก็สามไข่ ครับ มื้อนี้ก็ส่งหมานไข่เหลืองแต่พี่น้องครับ เปิดคลิปมากับหมานเลยไข่เหลือง
ว่ามันไข่เห็ดระโงก ว่ามันสิแล่นใส่อย่างเดียว
สีเหลืองงามคือกันล่ะ อ่ะ อีกจูมหนึ่งครับผม โอ้ จักจูมหนึ่งนะขวัญ
สี่จูมได้
สี่จูมครับผม โอ้ย พอป่นเลยพี่น้อง มุมยุ่มนี่เนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดไข่คือเก่าเด้อพี่น้องครับ หอมๆ
มันกำลังเป็นกี จีกี
อ่ะ อีกสองดอกครับผม เป็นเห็ดก่อแดงเนาะแม่น้องขวัญ แม่นครับ แข็งๆเลย
เห็ดรวมกำลังสิออกอยู่เนาะ แม่น นะ
เอาอีกจูมหนึ่งครับผม โอ้ย ขาขาดแล้วพี่น้อง ได้เครื่องเดียว ยังแหนบ่ อยู่ข้างโพนครับผม จูมหนึ่ง เมื่อบานหนึ่งมันกว่า
บานด้วยค่ะ
เห็ดไข่
นี่ก็เห็ดหม่องใดกะห่างๆเนาะจ้ะ
เนี่ยครับ โคกบ้านเฮาเนี่ย สิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง <laughs> คนหลายกว่าเห็ด
แค่นี้จากกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
เอา ถือกินมาแต่ไกลพี่น้องครับ เห็ดไข่ขาว ครับ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ใหญ่ เพิ่นอยู่เทิงโพน <laughs> ดินเพิ่นแจ่นครับ เอา จุ่มหนึ่งทางนี้ครับผม โอ้ อันนี้กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังกินโพน มีแต่แนวเห็นเนาะ
นี่นะ
ขากู <laughs> อ่ะ พุ่นดอกหนึ่งข้างล่างพุ่น นี่คือมีแต่แนวเห็นแต่แม่นกันฮะ โอ้ยเนาะ ครับ
เอาขามันก็
ได้แล้ว
ได้อยู่
เอา พอได้ปิ้งดื่มกันครับผม ส่ำนี้ก็หอมอยู่เด้อครับ เห็ดหยังนะ ผ้าขาว ว้าว
มีไข่เขียวเลยนะ
แม่นครับ อุ้ย งามอยู่เด้พี่น้อง นะ อ่ะ อีกจุ่มหนึ่งครับผม ให้บานหนึ่งนะก่อน เอา เห็ดก่อแดงนี่
ออกแต่
แม่น มันคือมีดอกเดียว อ่ะ อีกสามดอกครับผม เห็ดนาแลเด้อพี่น้อง ได้บ่ อยู่ตรงนั้น บานแล้ว ยังแหน <laughs> นี่คือแหน ไป อีกดอกหนึ่งข้างหลังนะครับ ย่างไปเลย ดอกนี้งามบ่ โอ้ย งามอยู่พี่น้อง มาพ้ออีกมุมหนึ่งครับผม เห็ดเผิ้งข้าวเด้พี่น้องครับผม เจอขึ้นนอนไปนำขี้ดินจังซั่น
ก็คือมันเป็นตาหวาน
แม่นครับ หวานแน่นอนล่ะพี่น้อง
ขาเพิ่น
แม่น คันเกิดหลายกว่านี้แฮงสิหวานพี่น้องเอ้ย
ทั้งยันหัวเพิ่นหลุดออก
ปกไว้ใช่ไหมครับ มันกำลังสิเกิด พู้นนะครับ อุ้ย ของแซ่บ หายากจักหน่อย <laughs> เห็ดหยังแม่น้องขวัญ
เห็ดผึ้งขาลายอยู่ที่อ้าย ทางนี้เนาะ
ขาลาย แล้วก็แดงน้อยครับผม <laughs> เห็ดแดงน้ำหมาก เอาเก็บไปเรื่อยครับผม พอได้เติมกัน อาจจะได้แกงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มา อีกสองดอกทางนี้ครับผม คุณแม่น้องขวัญเห็นปะ นะ
โอ้ ดอกงามอยู่เด้อ
เนี่ย เห็ดแดงน้ำหมาก แดงน้อย
เผิ้งข้าวนะ
นั่น
แต่มีดอกเดียวได้
บ่มีหมู่ นั่น
เห็น
โอ้ เป็นยุ่มเลยนะขวัญ ฮะ เป็นยุ่มเลยดิ เห็นไหม
เพิ่นกำลังสิเกิด
จักแม่น้องขวัญ จะว่าเกิดบ่เกิด อุ้ย นี่เด้ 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 เห็นบ่
ใส่
นี่เด้
แดดส่องเพิ่น
เนาะ แดดกำลังออกพี่น้อง
แดดส่องเพิ่นเลยบ่เห็น
เอาอีกยุ้มหนึ่งครับผม โอ้ เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผิ้งเขาสิออกติแม่น้องขวัญเนาะ
จ้ะ
ครับ มึงกำลังออกเลยพี่น้อง กำลังน้อยๆอยู่
โอ้ย ย่านหัวเพิ่นค่อยๆไป เพิ่นดอกน้อยนะ
พี่น้อง
แม่น มันดอกหนึ่งเด้ออ้าย
ใส่
นี่ นี่ นี่
<laughs> เราหมดแต่แม่พี่น้อง เอา
อันเห็ดถ่าน
เห็ดหยังแม่ขวัญ
เห็ดถ่าน
เอาเห็ดถ่านพี่น้อง
เห็ดถ่านน้อย
แม่นครับ อันนี้เห็ดถ่านน้อย เพราะว่าดอกมันบ่ใหญ่ <laughs> ดอกน้อยปกไว้ถ้าแม่นขวัญ มันกำลังเกิดเด้พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา เห็ดก่อแดงครับผม สามดอก ขายาวเลยแม่นขวัญ ได้สองดอกครับผม เอา คุณเห็ดถ่านแม่ขวัญมาพี่ เป็นดอกหนึ่งอยู่นี่ล่ะ นี่เด้ อู้ ดอกงามอยู่เด้ อันนี้
สองดอก
งาม อีกจุ่มหนึ่งครับผม ก่อแดง
คืองามแท้
งามครับ งามอีหลีแม่ขวัญ มันเกิดเป็นหมู่แห่งงามครับ นี่ อย่างอยู่ดอกเดียวบ่มีหมู่ บ่ย่านบ่เนาะแม่น้องขวัญ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ออกจากป่าแล้วเด้อพี่น้องครับ ลมคักเนาะแม่น้องขวัญ พุ้นน่ะ อู้ย บ่พี่น้อง แม่นครับ ก็จังเดือนยามแลงนี่ล่ะพี่น้อง ลมคักลมแน่ครับ พุ้นน่ะ อุ้ย ลมวอยๆ ครับผม มาเบิ่งผลงานกันครับผมมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่ล่ะพี่น้องครับ ครับ สำหรับป่าบ้านเฮาก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้เนาะพี่น้องครับ นี่ครับ ได้แกงอยู่ล่ะพี่น้อง ครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพี่น้อง ลมแรงแฮงพี่น้อง มา ลมมาแล้ว <laughs> ดินแห้งแล้ว
หน้าแล้งเนาะ
แม่นครับ ฝุ่นทางเมือบ้านเฮาครับผม ครับ ป่าไกลบ้านเฮาก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องครับ พอได้แกงแล้วครับผม ครับ